ขึ้นแทนเป็นนักธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จอีกคนของวงการค่ะสำหรับหนุ่มพีช พชรนะคะที่ล่าสุดได้มาร่วมสัมผัสกับประสบการณ์สุดพิเศษครั้งแรกในประเทศไทย กับงาน Webull Money Festival สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ เก้า ปีของ Webull แพลตฟอร์มการลงทุนดิจิทัลชั้นนำระดับโลกนะคะที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ให้บริการครอบคลุมนะคะ สิบสี่ ประเทศทั่วอเมริกาเหนือและเอเชียแปซิฟิก ยุโรป และก็ลาตินอเมริกา และยังเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ Webull ประเทศไทย ภายใต้การดูแลโดยคุณชลเดช ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ นะคะ บริษัทหลักทรัพย์ Webull ประเทศไทยจำกัด ซึ่งได้จัดขึ้นนะคะ ณ บริเวณเซ็นทรัลคอร์ทชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยภายในงานนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้เป็นศูนย์กลางแห่งการพูดถึงนะคะ และการลงทุนที่ทุกคนจับต้องได้ ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Investing and Trading All in Webull ที่ผสมผสานโลกการลงทุนเข้ากับความบันเทิงในรูปแบบที่ทันสมัยและน่าดึงดูด ด้วยความสนุกจากโชว์สุดพิเศษนะคะ จากบอยแบนด์สุดฮอตวง Proxie และไอดอลสุดปังแห่งยุคนะคะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก็ตั้งแต่เราเปิดตัวมาเมื่อพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ ครบรอบหนึ่งปีพอดีเนี่ยเรามีผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนแล้วในเฉพาะประเทศไทยนะครับ ห้าแสน คนครับก็ถือว่าเติบโตได้ดีกว่าคาดครับ Webull เนี่ยเราเป็นสิ่งที่ Investor ทั่วโลกนะครับ ให้ความยอมรับในการใช้งานนะครับ กลุ่มของนักลงทุนเนี่ยมีหลักๆสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เทรดแบบ real time นะครับเทรดแบบทีเทรดจัดเนี่ยเราก็มีออเดอร์นะครับแบบพิเศษเรามีชาร์ตนะครับแบบ advance มากนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับฟีเจอร์ล่าสุดที่เราเปิดตัวเนี่ยเราก็เอาใจนะครับไม่ได้เอาใจสายเทรดอย่างเดียวเอาใจสายลงทุนนะครับสายลงทุนเนี่ยเรามีหลักๆสามตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือเปิดบัญชีมานะครับฝากเงินบาทสามารถที่จะแปลงเป็นดอลลาร์ได้เลยโดยเฉพาะช่วงนี้ที่บาทแข็งถูกไหมครับเราแปลงเป็นดอลลาร์ได้เลยเนี่ยประมาณสามสิบสามบาทต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ย เงินดอลลาร์ตรงนั้นเราให้ดอกเบี้ยครับทุกคนให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะมีเงินมากเงินน้อยจะใส่เงินมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราไม่อั้นเราให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คำนวณดอกเบี้ยทุกๆวันนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้ทุกเดือนทุกต้นเดือนนะครับพอได้ดอกเบี้ยต้นเดือนก็เอาไปทบต้นฝากต่อได้นะครับพอฝากแล้วอยากซื้อหุ้นนะครับวิธีการซื้อหุ้นเนี่ยฟีเจอร์เด่นๆที่เราเพิ่งเปิดตัวอันที่สองก็คือว่าเราซื้อแบบทยอยได้ครับที่เรียกว่า ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ก็คือซื้อเท่าๆกันนะครับ เริ่มต้นจากแค่ ห้า เหรียญนะฮะ จะซื้อเดือนละครั้งก็ได้ตอนเงินเดือนออกนะครับ จะซื้อสัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็เลือกเอาเลยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หรือว่าถ้าชอบหุ้นตัวนั้นจริงๆ ซื้อทุกวันนะครับ เริ่มต้น ห้า เหรียญนะฮะ ซึ่ง ดี ซี เอ เนี่ยนะครับที่เราที่พิเศษที่สุดก็คือว่าเราอยากโปรโมทการลงทุนระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่คิดค่าคอมมิชชั่นเลยสำหรับ Order ดี ซี เอ นะครับ แล้วก็พิเศษสุดที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ เรามีฟีเจอร์ที่เวลาได้ปันผลครับ ปันผลนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาปันผลนั้นไปลงทุนต่ออัตโนมัติหรือไม่นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เอาปันผลนะครับไปซื้อหุ้นตัวนั้นกลับไปซื้อหุ้นตัวเดิมได้เลยนะครับ งั้น สาม ฟีเจอร์นี้เราสร้างมาเพื่อนักลงทุนที่อยากลงทุนระยะยาวคู่ไปกับลงทุนการเทรดระยะสั้นครับ ในปีนี้เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ เรา มีความมั่นใจที่เราจะขยายผลิตภัณฑ์นะครับ ครอบคลุมหุ้นไทยนะครับ เราทำหุ้นอเมริกามาตลอด ในไทยเนี่ยเราก็มองว่าตลาดไทยอาจจะเป็นช่วงที่ดัชนีลงมาเยอะพอสมควรนะครับ downside อาจจะ limit นะครับ ผมก็เลยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำเสนอหุ้นไทยให้อยู่ในแอปของ Webull นะครับควบคู่ไปกับการเทรดหุ้นต่างประเทศหรือหุ้นอเมริกา อยู่ในแอปเดียวกันเลยใช้ฟีเจอร์ได้เหมือนกันเลยครับ ก็ฝากถึงนักลงทุนชาวไทยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะลงทุนในหุ้นอเมริกาได้เปรียบเสมือนนักลงทุนสัญชาติอเมริกันนะครับพูดง่ายๆว่าเราอยู่ในเมืองไทยตอนนี้ลงทุนได้เหมือนคนที่อยู่ Wall Street นะครับแล้วค่าคอมมิชชั่นที่เราเอามาให้ลูกค้าคนไทยเนี่ยก็เป็นคอมมิชชั่นที่ถือว่าต่ำนะครับแล้วก็เป็นค่าคอมมิชชั่นที่เหมาะสมนะครับแล้วเราก็จะมุ่งมั่นพัฒนาไม่ว่าต่างชาติมีอะไรที่อเมริกามีอะไร ผมก็จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าคนไทยนักลงทุนไทยก็มี tools ที่ทัดเทียมต่างชาติครับเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้า ปีนะครับเราก็เปิดตัวมาเนี่ย สิบสี่ ประเทศแล้วนะครับ สิ่งที่อยากให้นักลงทุนเนี่ยก็คือนอกจาก tools ดีๆนะครับระดับโลกแล้วเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับเตรียมมานำเสนอให้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีอีเวนต์ดีๆแบบนี้นะครับเราจะจัดอีเวนต์แบบนี้ทุกปีนะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ช่วงปลายปีเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เอามามอบให้ผู้ลงทุนพร้อมกับในแอปพลิเคชันของเรานะครับนอกจากฟีเจอร์การเทรดแล้วเราก็จะมี บทความนะครับมีสิ่งที่เราเข้าไปอ่านได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับเพื่อพัฒนาความรู้นะครับยังไม่หมดครับเราก็จัดการแข่งขันการเทรดต่อเนื่องนะฮะเราจัดมาสองซีซั่นแล้วนะครับเราก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับนักลงทุนเนี่ยเทรดแข่งกันสนุกมากนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันจากคนที่เทรดเก่งๆครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา มั่นใจว่าเราจะทำให้คนไทยได้ไปตลอดครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อ anniversary นะครับ ก็ก็อยากจะ congratulate นะครับ ก็ เก้า ปี
ค่ะ
ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ trading เนาะที่ เรียกว่า อยู่มานานแล้วก็ list ในตลาดเลยก็ ยินดี จริงๆผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรจะทำแหละครับหมายถึงว่า คือถ้ามองง่ายๆเราทำงานใช่ไหมครับเรามีเงินเดือนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา retire ไปมันก็จบแค่นั้นถูกป่ะเพราะฉะนั้นการลงทุนมันช่วยให้หลังจากที่เรา retire ไปแล้วเราพอจะมีรายได้หรือมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะในยุคนี้ที่หลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วก็ยิ่งจำเป็นต้องศึกษาครับจริงๆทั้งหมดก็การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวขนาดนั้นถ้าเราศึกษาเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าเราหาข้อมูลไหมแล้วก็ อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนละครับแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อย่างน้อยดีที่จะศึกษาจะลงทุนไม่ลงทุนอีกเรื่องหนึ่งแต่ศึกษาไว้ก่อนมีความรู้ไว้ก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องอื่นที่เช่นไปช่วยในการทำงานของเราหรือเราจะไปลงทุนเปิดธุรกิจเองก็ได้เหมือนกัน ก็ก็ก็อยากจะฝากไว้